สวัสดีครับ ภาพเก่าเล่าเรื่องวันนี้น่าสนใจนะครับ เป็นรูปของหนุ่มน้อยในชุดสากล อย่างที่พูดไว้เสมอครับ ทุกภาพล้วนมีที่มา ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ใครเป็นใครในภาพและทั้งหมดเป็นลูกเต้าเหล่าใคร มาฟังความจริงกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยามช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 1075 รูปหนุ่มน้อยที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ เป็นพระโอรสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่เสด็จไปทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษ 4 พระองค์แรกเมื่อปีพ.ศ. 2428 จากซ้าย 1 พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ 2 พระองค์เจ้าประวิตรวัฒโนดม กรมหลวงปราจีนกิติบดี 4 พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ 4 พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช ในช่วงเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงตั้งพระราชฤทัยจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระราชโอรสทุกพระองค์เสด็จไปทรงศึกษาวิชาความรู้อย่างต่างประเทศ เนื่องจากสยามประเทศกำลังประสบปัญหาจากการแผ่อำนาจ แสวงอาณานิคมของชาติตะวันตก ชนชาติสยามจำเป็นต้องเพิ่มพูนความรู้ เพื่อพัฒนาบ้านเมืองให้ทัดเทียมกับอารยประเทศ ดังนั้นในวันที่ 14 กรกฎาคม 2427 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ พร้อมด้วยพระเจ้าลูกยาเธออีก 3 พระองค์ คือ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ พระองค์เจ้าประวิตรวัฒโนดม และพระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช เสด็จไปทรงศึกษาต่อยังประเทศในยุโรป โดยพระทรงกรุณาโปรดเกล้าให้เสด็จในกรมทรงศึกษาณประเทศอังกฤษ